สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ เรามาเช็คดูซิว่าพลังงานที่บ้านคุณนะคะ ในบ้านบริเวณบ้านรอบๆบ้าน มีพลังงานแบบไหนนะคะ อืม พลังงาน พลังงานของความ แจ่มใส พลังงานบวกนะคะ พลังงานของ เอ่อ เป็นพลังงานบวกที่มีความนิ่งและเก็บตัว พลังงานของการเรียนรู้ คุณอาจจะอยู่คนเดียวหรือคุณอาจจะอยู่ในบ้านที่ สงบนะคะ เป็นบ้านที่สงบ นะ แต่สงบในลักษณะของการพัฒนาตัวเอง การดูสถานการณ์ การดูเชิงนะ คุ้นคิด นะคะ พลังงานที่อาจจะเหมือน ไม่ได้ตามกระแสหรือว่าไม่ได้ทำในสิ่งที่ เอ่อ อาจจะเป็นไปในทิศทางเดียวกับคนอื่น นะคะ คือเหมือนอ่านหนังสือนะคะ ทำสมาธิหรือใดๆก็ตามนะคะ ที่มันเป็นการพัฒนาตัวเองแล้วใช้เวลาอยู่ ในบ้านหรืออยู่ในบริเวณบ้านในลักษณะที่แบบ เงียบ สงบ นะ คุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ที่อาจจะเป็นพลังงานของความเงียบเนาะ แล้วก็พลังงานของการปลีกตัว นะคะ มีในลักษณะที่แบบ เหมือน ไม่ได้ต้องเป็นไปตามรูปแบบของคนอื่นแบบอื่น นะคะ ก็คือมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีทิศทาง นะคะ มี มีความโดดเด่นนั่นแหละ ที่ ที่ไม่เหมือนใคร นะคะ แต่ทีเนี้ย คือดูมีเสน่ห์และโดดเด่นในแง่ที่แบบความเป็นตัวเองเนี่ยนะคะ มองว่า เพราะว่ามีพลังงานที่บวกและสดใส พลังงานที่ปฏิเสธไม่ได้ว่า อาจจะดึงดูดนะคะ ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาและรวมไปถึงเป็นพลังงานที่มองว่า คืออาจจะเป็นเหมือนต้นแบบแรงบันดาลใจ นะคะ หรือว่าเป็นพลังงานที่เหมือนทำให้ผู้คนเนี่ยพอมองมาแล้วอาจจะ เออ ดีเนาะ แล ดูดีจังเลย ดูสดใส ดูสบายตา เห็นแล้วสบายใจ ความดูหนักแน่นนะคะ ดูหนักแน่น ดูมั่นคง ดูมีพลังงานของ เอ่อ ความเก็บเนื้อเก็บตัวจริงๆนะคะ เพราะนั้นมองว่าจุดที่คุณอยู่เนี่ยนะคะ คือผู้คนก็อาจจะแบบเห็นแล้วก็ค่อนข้างรับรู้อะเนาะถึงพลังงานของความเก็บตัว อาจจะรวมถึงคนในบ้านนั่นแหละ และความสงบบรรยากาศ ของบ้านบริเวณบ้านเนาะ มันมีพลังงานของการสงวนบางอย่าง การเก็บรักษา นะคะ การอยู่ในจุดของตัวเองอย่างชัดเจน การหวงแหนพื้นที่นะคะ ซึ่งมองว่า มีพลังงานของของความหวงแหน คือความเป็น เอ่อเหมือนส่วนตัวนั่นแหละค่ะ แล้วก็อาจจะมีเนาะสิ่งหรือว่าบรรยากาศ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็อาจจะค่อนข้างชัดเจนนะคะ ในในแง่ของเอ่อความหวงแหน รักษาปกปักดูแล อย่างชัดเจน พลังงานของความสุขเนาะ คือเป็นศูนย์รวมที่อาจจะไม่ว่าจะเป็น เอ่อสัตว์เลี้ยงคนในบ้านนะคะ หรือว่าถ้าเกิดมีมิตรภาพมาเนาะ ก็จะดึงมิตรภาพในลักษณะที่ ดูมีความสุขนะคะ ดูเหมือนเป็นพลังงานคุณอาจจะมีเอ่อนกหรือว่ามีสัตว์อื่นๆที่อาจจะแวะเวียนเข้ามาขออยู่อาศัยในลักษณะที่มันเห็นถึงความเย็นสบาย สถานที่ที่ดูปลอดภัย แล้วก็ดูเป็นมิตรต่อสิ่งเหล่านั้นน่ะนะคะ และรวมไปถึงมองเห็นถึงพลังงานของข้าวปลาอาหารที่ดูอุดมสมบูรณ์ นะคะ มีแหล่งน้ำนะคะ มี เอ่ออาหารการกิน มีการลักษณะที่อาจจะชอบทำกับข้าวทำอาหารภายในบ้านแชร์กันแล้วมันเป็นบรรยากาศของความอิ่มหนำสำราญ นะคะ เนี่ยพลังงานของ เอ่อ พลังงานของความติดบ้านด้วยนะคะ ความติดบ้านแล้วก็ เป็นพลังงานที่เหมือนกับ อยู่แล้วโอเคแหละ ติดบ้านสบายนะคะ อยู่ในจุดที่เหมือนสามารถผ่อนคลาย อารมณ์แบบว่าทำงานจากบ้านทำงานที่บ้าน แต่ทีเนี้ยคือยังเห็นถึงความยุ่งซึ่งมองว่ามันมีสิ่งที่เหมือนต้องรับมือจัดการในเรื่องของการงานแน่นอน นะคะ คือมีในเรื่องของการงานการติดต่อ แล้วอาจจะยังเกี่ยวข้องกับวัตถุเงินทองเนาะที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะ ว่าเป็นพลังงานที่เหมือนยังต้องเอ่อเร่งมือนะคะ ในเรื่องของการทำมาหากิน หรือว่ายังเกี่ยวข้องกับวัตถุเงินทองเนาะที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าชีวิตยังต้องขับเคลื่อนเพื่อสิ่งเหล่านั้น มีพลังงานนะคะ ที่ ในบางครั้งเนาะบางเรื่องเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่า เรื่องวัตถุเงินทองเนี่ยนะคะ แล้วก็อาจจะมีสิ่งที่ คืออาจจะทำให้เราอะค่ะ เหมือนต้องเกิดความไขว้เขวได้เหมือนกันนะ นะคะ เพราะนั้นเป็นพลังงานที่อาจจะด้วยบุคลิกความ ความเอ่อโดดเด่นอย่างที่กล่าวไปเนาะ ความเป็นตัวของตัวเองไม่ตามกระแส แต่ว่าก็ยังมีพลังงานที่มองเหมือนว่า อาจจะฉุดดึงหรือทำให้คุณไขว้เขวกับบางเรื่องนะคะ เพราะนั้นมันจะมีสิ่งที่อาจจะเข้ามาทดสอบหรือว่า เอ่อ สิ่งที่อาจจะเหมือนกำลังควบคุมในลักษณะของในเรื่องคุณธรรมจริยธรรมบางอย่างศีลธรรมบางอย่างได้นะคะ อืม บางเรื่องเนาะที่อาจจะ โอเคละ อืม เนี่ยค่ะ มีพลังงานนะที่ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าโอเคแหละทุกอย่างมันซับซ้อนนะคะ มัน มันดูมีความสับสนซับซ้อนปะปน คุณอาจจะเคยมีเหตุการณ์หรือเคยได้รับ รู้นะคะ หรือเคยเผชิญกับบางเรื่องที่ไปเกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรมหรือศีลธรรมบางอย่างได้ ที่อาจจะรู้สึกว่าควบคุมตัวเองไม่อยู่หรือว่ามันถูกควบคุมโดยบางอย่างนะคะ หรือมันหักห้ามใจตัวเองไม่ได้นะคะ เป็นพลังงานที่มันเหมือนอาจจะเหมือนพยายามทำให้บางอย่างเป็นไปตามที่ตัวเองปรารถนา คือมีพลังงานของความควบคุมขึ้นมานะคะอืมเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจริงๆเราก็อาจจะต้องมีสติมากขึ้นนะนะคะ ในการตัดสินใจทำบางเรื่องลงไป หรือแน่นอนถ้าทำไปแล้วแล้วมันเกิดความรู้สึกผิด มีพลังงานที่อาจจะทำให้รู้สึกถึงความว้าเหว่ใจ รู้สึกถึงความผิด รู้สึกถึงความเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วคุณก็อาจจะรู้สึก เอ่อ รับรู้พลังงานที่ติดลบบ้างเหมือนกันน่ะนะคะ อาจจะมีความเหงาเศร้าคิดมาก ซึ่งพลังงานเหล่านี้มองว่ามันอาจจะไปเกี่ยวข้องกันเนาะกับสิ่งที่อาจจะ เอ่อ มีในเรื่องของการไป เอ่อ ผิดพลาดในเรื่องของศีลธรรมจริยธรรมบางอย่างที่อาจจะแบบ เข้ามา เกี่ยวข้องได้และอาจจะอยู่ในสถานการณ์ของการตกเป็นเหยื่อนะคะ การตกเป็นเหยื่อหรือว่าการแนะทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัวเองนั้นไร้คุณค่า มีพลังงานที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับบ้าน นะคะ อืม คุณอาจจะรู้สึกไร้คุณค่าหรือว่า คุณอาจจะรู้สึกว่า เอ่อ คุณปล่อยให้ ตัวเองนั้นถูกล้ำเส้นมากเกินไป หรือปล่อยให้บางสถานการณ์บางคนเข้ามามีบทบาทบางอย่างนะคะ อยู่เหนือ เอ่อ การควบคุมตัวเองของคุณมากเกินไปนะคะ เพราะนั้นบางทีเนี่ยก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีช่วงที่คุณอาจจะจัดการรับมือบางอย่างได้ไม่สมดุล มันอาจจะมีการไขว้เขว นะ มีพลังงานที่บางครั้งตัดสินใจบางอย่างเอียงๆไปผิดพลาดไปทำได้ไม่โอเค คือมองว่าพลังงานในบ้านของคุณเนี่ยนะคะ คือถามว่ามันมีสิ่งเหล่านั้นที่อาจจะเข้ามากระทบ และเชื่อว่าบ้านหลังนี้นะคะ ก็อาจจะมีพลังงานที่เขาพยายามที่จะทำให้คุณน่ะอยู่ในร่องในรอยให้ได้มากที่สุด ทำให้คุณเดินบนเส้นทางที่ถูกต้องให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ปรับสมดุลตัวเองให้ดี ให้มากที่สุดเช่นกัน